นมัสการหลวงพ่อครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับหลวงพ่อเป็นคลิปเพลินเมื่อกี้ คลิปมันยาวไปเลยตัดต่อครับ เรากำลังเล่าเรื่อง โรงเรียนแต่ก่อนของอำเภอโนนสูง หลวงพ่อบุญชื่อบุญส่งหรือส่ง
บุญส่ง
บุญส่งสายกำปังนะครับก็ เกิด 2489 ก็เข้าโรงเรียนป.1 2495 96แถวๆนี้ครับ
94 95เนี่ยเขา
ครับ 95ก็เรียน อยู่กับวัดใหม่
วัดโรงเรียนวัดใหม่สุนทร
วัดใหม่สุนทรอยู่ตั้งอยู่ตรงไหนตั้งเข้ามาปุ๊บเป็นโรงเรียนใหญ่ๆไหมหรือเป็นสร้างโดย
เป็นศาลาวัด
เป็นศาลาวัดมีเจ้าของ
ศาลาลงธรรมสมัยพื้นเตี้ยพื้นสูง
ใช่แถวโรงลิเกแต่ก่อนไหมหรือคนละ
โรงลิเกน่ะไม่ใช่นะเป็นอนุบาลแต่ก่อนเริ่มมาอนุบาล
เป็นอนุบาลตรงนั้นเนี่ย
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
แต่ว่ายังไม่มีโรงลิเกเนาะ
ยังไม่มีโรงลิเกโรงลิเกมาสั่งทีหลัง
อ๋อ ที่นี่เป็นแล้วก็ศาลาจะพูดยังไงล่ะแล้วตัวโรงเรียนอยู่บริเวณตรงไหนครับ
เดี๋ยวโรงเรียนก็อยู่ศาลาอันที่เขาทำใหม่นั่นน่ะ
ที่อันปัจจุบันเป็นกุฏิเนี่ย
ไม่ใช่เป็นศาลา การประเรียน อันนานั่นน่ะ กุฏิน่ะมันอยู่ข้างในนู่น
แล้วไอ้ตรงที่พระฉันเพลนั่นเขาเรียกอะไร
อ๋อกุฏิ
กุฏิไอ้ไม่ใช่อยู่ตรงนี้เนาะ
ที่ นี่ศาลาการประเรียนเนี่ยวันสำคัญสำคัญญาติโยมจะมาเขาก็มาจัดก็ศาลาข้างหน้านี่
อ๋อมาศาลาที่ตรงไหว้พระแถวรุ่นโพแถวนาโบสถ์นั่นเนี่ย
แถว แถวไอ้นาโบสไอ้กงนาโบสนั่นแหละศาลานี่
ไอ้ศาลาตรง
อันนั้นน่ะศาลาหลวงปู่แจงนั่นเขาไม่ได้ค่อยจัดดอกในกลางอ่ะนะ มีศาลาหลวงปู่แจงอันหนึ่ง แล้วก็ศาลาการประเรียน
ศาลากรรมเรียนคือที่
สองชั้น
อันนั้น
อันชั้นเดียวนี่เป็นศาลาหลวงปู่แจงที่เมื่อก่อน
อืมแล้วตัวโรงเรียนอยู่ตรงไหนนะฮะ
ศูนย์โรงเรียนก็อยู่ที่ศาลาการประเรียน ทางด้านเฉียงมาตุนโพหน่อยหนึ่ง
เสียงต้นโพ
เป็นโรงธรรม
อยู่
กงกันนั่นแหละกงที่เขายก
อยู่หลัง
ศาลาการประเรียนนั่นแหละ
อยู่หลังต้นโพไหม
กงกันนั่นเลยแหละ อยู่อันเก่านั่นแหละอันเก่ากันใหม่ก็ยกคนนั้นกันลือแล้วก็ยก
อืมแสดงว่าแต่ก็อยู่ตรงคำบันใหม่เนาะตรง
อยู่นา
อยู่นาโบสถ์
กุฏินาโบสถ์นั่นแหละ
อยู่นาโบสถ์เนาะ
จ้ะ
ที่โล่งๆเนาะไม่มีฝากั้นใช่ไหม มีฝากั้นไหมมีฝากั้นเนี่ย
มีฝากั้นแล้วก็มีลูกกง รุ่นเก่านะ
อ๋อ แล้วก็ ถามนิดนึงเขาแต่ก่อนเด็กน้อยมีหลายไปอะไรเฉพาะวัดใหม่ครับ
เฉพาะวัดไม้นี่
ที่จำได้
นักเรียนใช่ไหม
เด็กน้อยนักเรียน
เด็กหน่อยนักเรียนที่อยู่เรียนอยู่วัดใหม่สุนทร
ครับครับ ครับ
ก็สมัยก่อนน่ะเด็กหน่อย มันก็จะเต็มห้องอ่ะนะ
ประมาณ30ได้ไหม
ประมาณ35 ถึง 40
ห้องตอนนี้มีเจ้าห้องอ่ะประมาณ
ตอนนั้นก็ ป.1 ป.2 ป.3 ป.4นี่ บางระยะแรกๆเนี่ยบางทีก็สองห้องอะไรอย่างเงี้ยนะป.1เนี่ย
อืม
เพราะว่าโรงเรียนเนี่ยยังไม่มีท3ไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะ
ครับ
มันเด็กมันจะมากบ้านพุงบ้านเพิ่มบ้านนนนนนานี่จะมาเรียนด้วยกันหมดนนแต้ว
ของเราประมาณ
ตลาด
30
บางทีสองห้องสามห้องนะ ชั้นเล็กๆดันไอ้ชั้นกอไก่อะไร
อืม ชั้นปไก่ห้องหนึ่งและชั้นป
ป.1 ป .2 ป .3 ป .4
หนึ่งปสองปสาม ปสี่มีแค่นี้เนาะ
จ้ะ
มีสี่ห้อง
ยังไม่มีถึงป .5 ป.5มันมาเรียนอยู่ท .1
แผนใหม่ อ๋อทหนึ่งมีตอนนี้ตอน
ท.1ยังไม่มี
เอามาเรียนแผนใหม่เนาะ
ที่ตอนที่อาตมาจบแล้วนี่แหละมันกำลังใกล้ๆจะจบเนี่ยได้มาถางป่า ทำท.1
อ๋อประมาณปี2500ไหม
ประมาณนั้นแหละ
ทหนึ่งเพิ่งจะมาเกิด
ไม่ถึง 2,500 2,498 99อะไรเนี่ย
90 ทหนึ่งเพิ่งจะเริ่มมาเกิด
จ้ะ
อ๋อแต่งั้น
ประมาณนั้น
ทหนึ่งเกิดก่อนเนาะทสองมาทีหลัง
จ้ะ
อ่ะวันนี้ก็ได้ความรู้หลากหลายเกี่ยวกับสร้างโรงเรียนที่นี่ ลงสมัยแต่ก่อน <laughs> ที่จำครูได้มีครูอะไรเนี่ยครับวัดใหม่ พอจำได้ไหม
ครูใหญ่เนี่ย
ครูใหญ่ครูน้อยอะไรก็แล้วแต่
ครูซุก
ครูเลยนะ
ครูซุก
นามสกุลอะไรครับ
เกษตรเวทินหรืออะไรเนี่ยแหละนะ
ใช่วชระเมขาไหม
ไม่ใช่
ครูมีปานกลางไหมคนละ
ครูมีบ้านกลางนี่อยู่นี่
อยู่ทสอง
อยู่ บ้านบัว
อ๋อครูมีปานกลางอยู่บ้านบัว
จ้า
ผมมาสอนผมครับปหนึ่งตอนแรก
นี่
ครับผมก็ทันสมัย
แกอยู่โรงเรียนบ้านบัวแล้วเขาย้ายมาท.2นะ
ทสองครับอ๋อเคยสอนอยู่บ้านบัวมาก่อน
จ้า
เออจะพูดยังไงล่ะ จำเพื่อนเพื่อนได้ไหมหลวงพ่อ เพื่อนในรุ่นเดียวกันน่ะ
จำ เพื่อนรุ่นเดียวกันก็มาอยู่นั่งกินของไปพึ่งไป
ชื่ออะไรหนึ่งลองเล่าให้ฟังหน่อย <laughs> โยมอะไรหนึ่ง
ที่คนดังๆเนาะจะบอกให้ก็มีนะ
เอาคนดังๆเลย
คนดังๆนายกรวยนั่น
<laughs> โทอันนี้โรงเรียนวัดบ้านใหม่เลยโรงเรียนบ้าน นายกรวย
ไอ้ปราณีนั่นหมู่นั่น
วัชรสุโภเนี่ย
ปราณีนี่เขา รุ่นน้อง
อ๋อที่
นายกเขียนนี่รุ่นพี่
เกียรติอยู่
ตระกูลนี่เป็นตระกูลปานกลางไง
อ๋อเดี๋ยวเกียรตินายกรวย ก็ประมาณตั้งลมหายใจจากกันไปเป็นดวงมีไหม
โอ้ตายไปหลายนี่ 75แล้วก็ยังเหลืออยู่ไม่กี่คนที่มา
เนาะ
นักเรียนรุ่นเดียวกันที่มานั่งกินข้าวกินขนมอยู่
<laughs> อืม
โยมจอมโยมจอมเนี่ย
อ่า
นามตระกูลศรีกลางอันนั้น
อ๋อ
อยู่บ้านนนนามาได้เมียกันนี่
ครับ
นั่นน่ะ
มาทีนี้โรงเรียน บันบัวกับโรงเรียนนนหมันเนี่ย บัดใหม่ดาเขายุบตอนช่วงไหน
อ๋อ
เขาเหมือนถึงเขาเลิกให้เรียนแล้วก็มาอยู่โรงเรียนเทศบาลใช่ไหม
เขาเลิก คือเขาจะย้ายจากไอ้ กระทรวงนะ
ครับ
กระทรวงศึกษาเหมือนกันแต่ว่ามันคนละกลุ่มใช่ไหมเรา
ผมก็ไม่ค่อย ครับ
ใช่ไหมเราเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็น
ชักผมก็ไม่รู้แต่ก่อน
คือมันเทศบาลเนี่ยเขาดึงเข้ามาไงโยม
<laughs> องค์การบริหารส่วนจังหวัดไหม ขึ้นอยู่กับจังหวัดไหมผมไม่รู้แต่ก่อนอะ
เมื่อก่อนเนี่ยนะโรงเรียนเนี่ย มันจะอยู่กับไอ้ ยังไงเรา อยู่กับศึกษาธิการอยู่กับอะไรกระทรวงศึกษาธิการอย่างเงี้ยนะ
ครับ
คราวนี้ พอนั่นปุ๊บพอมีนายกมีอะไรพอนั่นเขาพัฒนาใหม่ขึ้นมา
ครับ
ทางแผนการเรียนเนี่ยเขาจะมี อะไรศึกษาของเทศบาลมี ผู้บริหารของเทศบาลมาเขาก็เลยรับโอนมาให้เป็นของบริหารเนี่ยเป็นของเทศบาลจะได้งบ เขาเทศบาลมาได้มันจะได้
อืม
สร้างได้ทำได้สะดวกปลอดภัยอย่างนี้นะเขาก็พูดอย่างนี้นะโยมนะ
ครับก็ หลังจากเดี๋ยว พอหลวงพ่อจบป
ป.4
.4 ได้เข้าป.5 ไหม
ไม่ได้เข้า
ไม่ได้เข้า
บวช
บวชเลย
ตั้งแต่นู่นแหละ
เดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวโรงเรียนเขายุบหลังจากจบป.4 เดี๋ยวเขายุบ อีกนานไหมยุบโรงเรียน วัดโรงเรียนวัดสามวัดเนี่ย
ก็เห็นเขาย้ายโรงเรียนออกไป ก็เป็นนโยบายของเทศบาลเนี่ยที่เขาสั่งนะโยมนะ
อ๋อแสดงหลังจากขึ้นมีโรงเรียนทหนึ่ง
ท.1 ท.2 ท.3นี่แหละนะ
มันขึ้นพร้อมกันไหม
มันก็ไล่ๆกันน่ะโยม
อ๋อแล้วก็โรงเรียนวัดก็ยุบไปถูก
โรงเรียนวัดไม่มีแหละเพราะว่าศาลาการประเรียน ทางวัดเขาจะต้องใช้บำเพ็ญกิจของสงฆ์
ครับ
พระนี่ก็จะไปอยู่ในนั้นก็มันก็เป็นแออัด
อืม
เวลาเขาเข่าศีลเขาอะไรเล็กหน่อยเขามันก็จะโยมกับเขาศีลไม่ได้ปฏิบัติภารกิจไม่ได้
ครับ อืม ครับ
เลยโครงการทางเทศบาลนั่นเขาก็เลย ขยายออกนอกนั่นไปนั่น จะเป็นแบบนั้น
อันนี้โรงเรียน อันนี้โรงเรียนก็โดนยุบประมาณ2,500ไหม เนาะ ประมาณ 2,000
ประมาณนั่นแหละโยมนะประมาณ2,500กึ่งพุทธกาลนั่นแหละ2,500
เนาะ ถูกไหมประมาณนั้น
แต่นะเพราะว่า
แล้วหลวงพ่อก็มาบวชอยู่วัดไหน
ฉันบวชเป็นเณรพอออกภาษีแล้วเนาะพ่อก็ไม่มีพ่อก็
ครับ
ไป อยู่เมียใหม่
ทำมาหากินก็อื่น อ๋อ
ไปได้เมียใหม่อยู่นู่นพี่ไม้นู่น
ครับ
ก็นี่ยังหาเลี้ยงน้องน้องก็มีอยู่ 3-4 คนเป็นผู้ชายนู่น
ครับ
ขายไอติมตั้งแต่อยู่กับโรงเรียนนู่นติมหลอด
เอ๊ะอยู่โรงเรียนไหน
โรงเรียนวัดใหม่สุนทร จะพายกระติกติมหลอดวันละ2กระติก
อ๋อ อ๋อโอ้นี่
ไปขาย
อยากเห็นบรรยากาศเลยนะ
นั่นน่ะ
<laughs> ขายขายใส่กระติกกันเนี่ย
ขายกระติกมีกระดิ่งติ้งติ้งติ้งเช้าขึ้นวิ่งไปหลับไปทำติมหลอดช่วยเขา
อ่ะแล้วก็ อ๋อ
เสร็จแล้วก็จะพายกระติกติมหลอดเนี่ยมาขายกันนักเรียน
อ๋อ อืม
ได้ กระติกละ10 บาท ขายนะกระติกละ10 บาทได้กำไรเขาให้ค่าเราขาย10 สลึง สองกระติกเราได้5 บาท
อืม
สมัยก่อนเนี่ย แม่ให้ตังค์ไปสลึงหนึ่งจะต้องใช้ได้สามอย่าง หนึ่ง ตำส้ม10 ตังค์
ตังสม10 สตังค์
สองพันหมี่10 ตังค์
เอาแต่ก่อนมีเหรียญ10มีตัง10ตังทองแดงไงเนี่ยตังรูรูเนี่ย
มีได้ใช่ เป็นรูก็มีเหรียญเงิน
ครับ
ตังแดงไข่ตังแดงน่ะเป็นเหรียญเงินน่ะ
ครับ
ที่ใส่ไอ้พวงนั่นแหละใช่แบบนั้นด้วย
อืม
เพราะนี่ให้ตังค์ไปสลึงหนึ่งจะต้องได้สามอย่าง
สลึงหนึ่งคือ25 สตังค์
25 กระตัง5 กระตังนี่ซื้อข้าวเกรียบ
อ๋อ 5 สตังค์เขาเกียบ
ข้าวเกรียบนี่เขาลอยใหม่
แบบไหนเขาเกียบแบบไหนเขาเบียบข้าวโป่งไหม
ข้าวเกรียบ
เขาเกียบที่เขาเกียบเหมือนเขาเกียบกุ้งธรรมดาเนี่ย
แบบเขา แบบแผ่นหมีน่ะ
เอาเป็นมี
เขาทำแบบแผ่นหมีเห็นไหม
อ๋อเอามี
แผ่นหมีแล้วเขาก็ซอยซอยซอยตัดตัดแล้วมาทอด
มาทอดอ๋อ
เขาใส่สีใส่กุ้งใส่อะไรของเขาเป็นข้าวเกรียบ
อ๋อ5 บาทเอ้ย5 สตังค์
5 กระตัง
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวนี่ชามหนึ่ง50 ตังค์บ้านอามา มีซากกี่เพชรอยู่ตั้งนั้นตลาด
อืม <chuckles>